สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นอีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานใหญ่เพชรยนต์นะคะ สาขาหนึ่งนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งเช่นเดิมค่ะ วันนี้มิ้นพามาพบกับเจ้าตัว Honda นะคะ Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ คันนี้เลยนะ สีดำเท่ๆเลยที่อยู่ตรงหน้าลูกค้านะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าสังเกตตรงป้ายกระจกนะคะ ว่าจะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้รับการปรับสภาพใดๆเลยนะคันนี้นะคะเป็นปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะลูกค้านะคะ คันนี้นะคะมีกุญแจสำรองให้ด้วยนะ เดี๋ยวมิ้นพาลูกค้านะคะมาชมก่อนเลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาจอดสดๆร้อนๆนะ เลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้นเอง คันนี้นะคะใครที่สนใจนะคะ เพชรยนต์เปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้า มาแล้วมิ้นพาชมนะคะ ด้านหน้าไฟสวยๆเงาๆแบบนี้เลยใหม่ๆเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย นี่คือรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้รับการปรับสภาพใดๆนะคะ ลูกค้า ใครที่สนใจนะคะ สามารถที่จะเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะ หรือว่าใครอยากได้ ฮอนด้า Civic นะคะ สีดำนะ มีคันเดียวนะคะ ถ้าเป็นตัว Civic นะ จะเพิ่งเข้ามาเป็นล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยลูกค้า ล้อแม็กแบบว่าสี two-tone นะคะ ปัดเงาแบบนี้เลยนะ ยางได้เป็นยางของดันลอปเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะเป็นโฉมที่ ปี ยี่สิบ นะคะ จด ยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งละหนึ่งแสนสองหมื่นโลเท่านั้นเอง กระจกปรับ ปรับไฟฟ้าให้นะคะ คู่หน้าเลยนะ แล้วก็มีไฟเตือนให้ด้วย มี Honda Watch ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ คันนี้นะคะ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ จัดไปที่ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่น นะคะ ลูกค้า สอบถามข้อมูลได้เลยนะ เดี๋ยวมินพาชมรอบคันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาชม ด้านในด้วยนะ ไฟท้ายนะคะ ได้เป็นโลโก้สี แดงแล้วก็ มีไฟด้านในให้ด้วยเดี๋ยวมินลองเปิดนี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ไฟทับทิมมีมาให้เรียบร้อยนะ สังเกตว่าไม่มีรอยบุบรอยข่วนใดๆเลย นี่คือรถที่เพิ่งปรับสภาพเข้ามานะคะ รถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ของ ไอ วี Tech นั่นเองนะคะ ลูกค้า พาชมรอบคันนะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้นพาชมภายในด้วยนะ คันนี้นะคะ ถ้ารอปรับสภาพมานะคะ รับรองว่า ใหม่กริปแน่นอนนะ นี่เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ สภาพให้ลูกค้าดูภายนอกนะคะ แบบชัดๆแบบนี้เลยนะ นี่ที่จับ ประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้า ภายในนะคะของตัวนี้นะคะจะเป็นสี ดำนะคะ ตัดด้วยสี เทาหรือว่าเป็นสีเบจนั่นเองนะคะ สภาพภายในนะคะ ถือว่า ยังพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ได้เป็นกุญแจแบบ keyless แบบนี้เลย ฟังก์ชันนะคะพวงมาลัย multifunction หน้าจอกลางมีมาให้ Air Auto นะคะคันนี้ ได้เป็นเบรกมือ อไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox หรือว่าติดต่อสอบถามข้อมูลแล้วก็เข้ามาชมรถตัวจริงได้เลยนะ เบาะเป็นสีเบจตัดด้วยสีเทาแบบนี้เลยนะโสมนะคะ ด้านในนะคะนี่ห้องผู้โดยสารมีที่พับแขนให้เรียบร้อยนะ ที่วางแขนนะคะ ลูกค้า ตัวน็อตนะคะยังตึงนะคะ ไม่มีรอยหมุนหรือว่ารอยขันใดๆเลยนะคะ ลูกค้า ลวดลายลายเส้นนะคะ ถือว่า สภาพนะคะยังดูสวยงามแล้วก็พร้อมใช้งานมากๆเลยนะ นี่โลโก้ของเจ้าตัว Honda นั่นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะ รถจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ สาขาหนึ่งนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนั่นเองนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย คันนี้นะคะ เราบอกราคาอีกรอบหนึ่งนะคะ Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ คันนี้นะคะโฉมปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะคะ ลูกค้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลเท่านั้น ราคาเพชรยนต์เปิดขายที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาเครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะ ลูกค้า ผ่อนสบายๆนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะ ใครสนใจนะคะ ทัก inbox เข้ามาได้เลย แล้วก็เดี๋ยวมิ้นจะพามาชมอีกรอบนึงนะคะ หลังจากที่รถคันนี้นะคะ ปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยมิ้นลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ